สวัสดีค่ะนะคะวันนี้นะคะเราก็มาต่อนะคะจากจากเรื่องเอ่อการหาโดเมนและ range นะคะต่อไปจะเป็นเรื่องของ inverse ของความสัมพันธ์นะคะอ่ะนักเรียนเขียนลงไปเลยนะคะบทนิยามนะคะอะไรก็จดลงไปเลยนะคะบทนิยามบอกว่า inverse ของความสัมพันธ์ R นะคะก็คือความสัมพันธ์ความสัมพันธ์เราเนี่ยประกอบไปด้วยคู่อันดับนะคะความสัมพันธ์ R เนี่ยเกิดจากการที่เป็นคู่อันดับเป็นเส้นคู่อันดับอยู่แล้วแต่ถ้าเป็น inverse ก็คือเป็นการสลับที่ระหว่างสมาชิกตัวหน้ากับตัวหลังนะคะดังนั้นการเขียน R inverse ก็คือ R ยกกำลังด้วยลบหนึ่งนะคะเขาอ่านว่า R inverse นะคะดังนั้นนิยามของ R inverse ถ้าเขียนในรูปของเซตก็คือ เป็น R inverse เท่ากับเซตของคู่อันดับ yx นะคะจะจะไม่ใช่ xy นะเพราะว่าถ้าเป็น xy ก็คือเป็นความสัมพันธ์ R แต่ถ้าเป็น inverse ก็คือเป็นการสลับที่นะคะของคู่อันดับคู่หน้าคู่หลังนะคะทีนี้ข้อสังเกตมีอะไรบ้าง นะคะก็เหมือนเดิมเป็นความสัมพันธ์จาก A ไปถ้า R เป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B นั้น R inverse ก็ต้องเป็นอะไรคะเป็นความสัมพันธ์จาก B ไป A นะคะจดตรงนี้ด้วยนะคะก็จดข้อที่สองด้วยนะคะโดเมนของ R inverse เท่ากับ range ของ R นะคะและ range ของ R inverse ก็เท่ากับโดเมนของ R นั่นเองนะคะอ่า นะคะวันนี้เราจะเรียนเรื่องความสัมพันธ์และเราก็จะมีการวาดกราฟนะคะก็ซึ่งเป็นการวาดกราฟแบบง่ายๆนะคะอ่าเลยมาดูตรงนี้ต่อไปนะคะทีนี้การหา inverse ของความสัมพันธ์นะคะถ้าเป็นแบบความสัมพันธ์มีสองแบบก็คือหนึ่งเป็นเซตแบบแจกแจงสมาชิกสมมุติว่าความสัมพันธ์ R ของเรานะคะเอ่อนักเรียนจดตรงนี้เลยนะะการหา inverse ตรงนี้แล้วก็หนึ่งนะคะตรงนี้เลยก็ได้นะคะพอแล้วก็ค่อยมาจดตรงเช่นเช่นตรงนี้นะคะเช่น ถ้า R ของเรานะคะเป็นเซตของคู่อันดับหนึ่ง สอง สามแล้วก็สาม สี่นั้น R inverse ก็จะกลายเป็นอะไรคะจากหนึ่ง สองก็จะกลายเป็นอะไรคะสอง หนึ่งจากสาม สี่ก็จะกลายเป็นอะไรคะสี่ สามนั่นเองนะคะก็แค่สลับที่นะคะคู่หน้าคู่หลังนะคะดังนั้น อ่าแล้วเราก็มาดูโดเมนของ R โดเมนของ R ความสัมพันธ์ R อันแรกก็คืออะไรคะ ก็คืออะไรหนึ่งใช่ไหมตัวหน้าใช่ไหมคะกับสามทีนี้ range ของความสัมพันธ์ R ใช่ไหมคะก็คืออะไรคะตัวหลังก็คือสองกับสี่ใช่ไหมทีนี้แต่ว่าทีนี้ถ้าเรามาดูโดเมนของ R inverse โดเมนของ R inverse ก็คืออะไรคะเซตของอะไรสอง กับสี่ใช่ไหมแล้วก็ range ของอะไรคะ R inverse ก็มีค่าเท่ากับเซตของหนึ่งกับสามนะคะเราจะสังเกตว่าไงก็เหมือนตามที่เขาให้ข้อสังเกตเลยว่าโดเมน R เท่ากับ range ของ R inverse ใช่ไหมกับ range ของ R inverse เท่ากับโดเมนของ R inverse นะคะก็อันเดียวกันเนาะนักเรียนอาจจะงงตั้งแต่บทนิยามนะคะก็ไม่เป็นไรก็ดูตามตัวอย่างก็ได้ถ้าเป็นเซตแบบบอกเงื่อนไขล่ะจะเขียนได้ว่าอย่างไรนะคะถ้าเรานะคะมีความสัมพันธ์อ่ะอะไรคือจดตรงนี้เลยนะคะจดตรงนี้เลยความสัมพันธ์เป็นเซตแบบบอกเงื่อนไขนะคะก็เขียนเลยก็คือสมมุติว่าความสัมพันธ์ R ของเราเป็นเซตของคู่อันดับ x y เป็นสมาชิกของ A cross B เท่ากับ y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งจะเขียนอีกวิธีหนึ่งก็คือสลับเป็น yx แล้วทุกอย่างก็เหมือนแล้วก็เขียนสลับที่กันแล้วก็ทุกอย่างตัวหลังจะเหมือนเดิมนะคะอ่ะหรืออันที่สอง อันที่สองก็คือถ้า R ของเราเป็นคู่อันดับ x y เป็นสมาชิกของ A cross B แต่ความสัมพันธ์ R เราเป็น y เท่ากับ สาม x บวกหนึ่ง ดังนั้น R inverse ของเราก็คือเขียนได้เป็นสลับอะไรคะ x y ไม่สลับที่แต่เป็นอะไรคะ b คูณ a แล้วอะไรคะสลับ x กับอะไรคะ y นะคะ หรือเขียนเป็นแบบ x y เหมือนเดิม เป็นคู่อันดับ x y เหมือนเดิมแต่ว่าเป็น b cross a แล้วยังไงต่อ แล้วก็อะไรคะ เปลี่ยนเป็นรูปแบบนี้นะคะอ่าทีนี้เราจะเขียนแบบไหนถึงจะถูกต้องนะคะ โดยที่นิยมเขียนกันเขาจะนิยมเขียนกันเป็นอันดับตัวที่สามค่ะนะคะ แบบนี้นะคะ ซึ่งมันเขียนไม่ยากนักเรียน ซึ่งมันเขียนไม่ยากเดี๋ยวครูจะพาทำนะคะ ว่าจะทำยังไงมันไม่ยากอยู่แล้ว อันดับที่สามก็คือความสัมพันธ์กำเนิดเป็นกราฟนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองมาเขียนกราฟกัน ซึ่งเอ่ออันที่ครูจะให้เขียนกราฟเนี่ยก็ก็ไม่ยากนะคะ ไม่ยากนะคะ ไม่ยากตลอดนักเรียนบอก <laughs> อ่ะนักเรียนมาดูนะคะ อ่ะตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าจงหาอะไรบ้าง หนึ่งให้หา R inverse สองให้หาโดเมนของ R ให้หา range ของ R ให้หาโดเมนของ R inverse ให้หาโดเมนของ R inverse พร้อมทั้งเขียนกราฟนะคะ ให้ทำหลาย ๆ อย่างเลย หนึ่ง ให้ความสัมพันธ์ R มาอย่างเดียว ให้หาทั้ง R inverse ให้หาโดเมนและ range ให้หาโดเมนและ range ของ R inverse แล้วก็ range ของ R inverse แล้วก็ให้วาดกราฟด้วยนะคะอ่ะนักเรียนจดลงไปได้เลยนะคะอ่าวันนี้เราก็จะเราจะเรียนเรื่องนี้แค่นิด ๆ หน่อย ๆ นะลูกนะ พอที่พอจะเอาไปใช้ได้บ้างนะคะ แต่ก็จะไม่ลงลึกมากนะคะ กราฟก็จะไม่ยากมากนะคะ ที่ครูจะให้ก็คือเป็นกราฟเส้นตรงอย่างเดียวนะคะอ่ะนักเรียนมาดูข้อข้อแรกของเรานะคะ R ของเราเป็นเซตของคู่อันดับลบหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง สองลบหนึ่งคู่อันดับสาม หนึ่ง สี่ สาม แล้วก็ห้า สองอันนั้นแน่นอนค่ะ R inverse ของเราก็คืออะไรคะ ตรงกันข้ามไม่ใช่ตรงข้ามสลับที่ค่ะ เป็นหนึ่งกับอะไรลูกลบหนึ่ง สอง หนึ่ง ลบหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม แล้วก็อะไรคะ สาม สี่ แล้วก็อะไรคะ ห้าลบสอง โอเคนะโอ้ยโทษทีโทษที สองลบห้าเนาะ ลบสอง ห้านะคะ โอเคนะ แบบนี้นะคะ อ่านี่เสร็จแล้ว ทีนี้โดเมน อ่าครูเขียนขอลัดขั้นตอนเลยนะคะ โดเมน โดเมนของ R ก็คืออะไร ของ R นะ คือตัวนี้นะ ก็คือตัวหน้าก็มีอะไรบ้าง ลบหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าจากข้อสังเกตเราเอาไปเขียนเป็น range ของ R inverse เลยนะคะ ขอตอบแบบว่ารวบรัดตัดตอนเลยแล้วกัน เพราะว่ามันข้อสังเกตเหมือนกัน ดังนั้น range ของ R ก็คืออะไรคะ ตัวหลังของตัวอันแรก หนึ่ง สอง ลบหนึ่ง หนึ่ง มันซ้ำใช่ไหมไม่เอา นะคะ สาม แล้วก็ลบสองนะคะ อันนี้เท่ากับโดเมนของอะไรคะ R inverse นะคะ อันนี้เสร็จแล้วเนาะ โอเคนะคะ อ่าครูหา เราหาครบหมดแล้วนะ ที่เราหาเขาให้เขียนกราฟทั้ง R แล้วก็ R inverse พร้อมกันในกราฟเดียวกันนะคะ อ่า เราจะมาเขียนกราฟ เขียนกราฟก็คือ จุดทุกคู่อันดับมันเป็นจุดใช่ไหม มันเป็นจุดเนาะ โอเค ชิบ ชิบนะคะ มีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ดูตามโดเมนนะ โดเมนของเขานะคะ มันมีเป็น ตามนี้เลย สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ x อันนี้ y เนาะ ต่อไป เขามีอะไรบ้าง หนึ่ง ลบหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสอง นะคะ อ่ะ โอเค ขอเปลี่ยนสีปากกาหน่อย นั้นครูหา r ก่อนนะ ครูดูความสัมพันธ์ของ r ก่อนนะคะ ลบหนึ่ง หนึ่ง ลบหนึ่ง หนึ่ง x เป็นลบหนึ่ง y เป็น โอ้โทษที x เป็นลบหนึ่ง y เป็นหนึ่งเนาะ x เป็นลบหนึ่ง x เป็นหนึ่ง y เป็น x เป็นลบหนึ่ง y เป็นหนึ่งนะคะ ก็ตรงนี้ นะคะ ตัวแรก ต่อไป x เป็นหนึ่ง y เป็นสอง x เป็นสอง y เป็นลบหนึ่ง x เป็นสาม y เป็นหนึ่ง ไม่ค่อยสวยเนาะกราฟอันนี้ x เป็นสี่ y เป็นสาม x เป็นห้า y เป็นลบสอง กราฟมันจะเป็นยังไงตัวนี้ มันดูไม่สวยเลยเนาะ มันถูกไหมเนี่ย อ่ะนะคะ เอาคนละปากกาแล้วกันเนาะ ต่อไปค่ะ ครูขอใช้สีเขียวนะคะ แทนของ r inverse นะคะ เอ่อ หนึ่งกับลบหนึ่ง นะคะ ต่อไป สองกับหนึ่ง ต่อไปลบหนึ่ง กับสอง ต่อไปหนึ่งกับสาม ต่อไปสามกับสี่ โอ้โทษทีไม่มีสี่เนาะ สามกับสี่ ต่อไป ลบสองกับห้า เมื่อกี้ห้ากับลบสองเนาะ ลบสองกับห้านะคะ เป็นห้าแล้วกันเนาะ นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นกราฟ อืม ดูงงๆเนาะ งงๆหลงๆเนาะ โอเคนะคะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อ่า นะคะ เดี๋ยวต่อไปครูจะขอเปลี่ยนสไลด์นะคะ ขอเปลี่ยนสไลด์นะคะ ไปดูเอาที่มันง่ายๆกว่านั้น อ่ะ นักเรียนมาดูตรงนี้ นะคะ อ่ะ เรามาดูข้อที่สองต่อเลยนะคะ สมมุติ R เป็นความสัมพันธ์ของคู่อันดับ x y นะคะ โดยที่นะคะ y เท่ากับ x บวกหนึ่งแล้วกันอ่ะง่ายๆนะคะ แน่นอนถ้า x y ตัวนี้ไม่เขียนว่าเป็นสมาชิกของอะไรแสดงว่าเป็น r cross r นะคะดังนั้นเราก็มาหา r inverse ก่อนนะคะ r inverse วิธีการหา r inverse ทำยังไงเหมือนที่ครูบอกไปแล้วว่าเราจะใช้ในคุณสมบัติของข้อที่สามก็คือ y จะต้องเท่ากับอะไรเหมือนเดิมนะคะดังนั้นวิธีการทำก็คือเราจะหา r inverse วิธีทำนะคะจะหา r inverse ก่อน จะหา r inverse ให้เอา y เท่ากับ x บวกหนึ่งก่อนนะคะจะหา r inverse ทำยังไงเหมือนเดิมค่ะสลับ x สลับ y สลับแบบนี้เลยค่ะสลับที่กันเลยอย่างนี้เลยนะคะ สลับซื่อๆนี่แหละนะคะเสร็จแล้วทำไงต่อไปเสร็จแล้วให้ ให้อะไรที่เป็น y อยู่คงที่ย้ายอะไรที่ไม่ใช่ y ไป นี่ไงค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนั้นตัวนี้คือ r inverse อ่ะเราเขียน r inverse เขียนยังไง ดังนั้น r inverse ของเราก็คืออะไรคะ r inverse ของเราก็เท่ากับอะไรคะ ครูอันดับ x y เหมือนเดิมนะจะไม่จะไม่ใช่ y x นะคะแล้วก็เอาที่เราหาได้เมื่อกี้นี้นะคะเท่ากับ x ลบหนึ่งนะคะเสร็จแล้วนะคะตัวนี้ นะคะ นี่เราจะเอาแล้วโดเมนกับ range มันตอบอะไรล่ะครูขอเขียนทางฟากนี้แล้วกันนะนั้นโดเมนของ r แน่นอนตัวนี้มันเป็นอะไรคะจำนวนจริงใช่ไหมโดเมนตัวนี้มันเป็นมันเป็นมันเป็นสมการเส้นตรงซึ่งเราเป็นสมการเส้นตรงมันเป็นตัวแรกที่เราเรียนไปใช่ไหมคะ โดเมนก็คือเป็นค่าของ x x เป็นจำนวนจริงอะไรก็ได้ที่บวกกับหนึ่งแล้วมีค่าเป็นจำนวนจริงเสมอแสดงว่าโดเมนมันต้องตอบอะไรอยู่แล้วคะจำนวนจริงอยู่แล้วนะคะ range ของตัวนี้ก็ตอบอะไรคะจำนวนจริงนะคะดังนั้นตัวนี้ก็ขอตอบเป็น range ของ r inverse เลยแล้วกันนะคะอันนี้ก็เป็นโดเมนของ r inverse เลยแล้วกันนะคะอ่ะตัวนี้ครูจะสอนในสมการเส้นตรงนะนั้นโดเมนกับ range เนี่ยเป็นจำนวนจริงทุกตัวอยู่แล้วนะคะอ่ะที่จะให้ทำก็คือจะให้วาดรูปให้เป็นนะคะอ่ะเราลองวาดก่อนที่เราจะวาดรูป อ๋อเราจะวาดรูป อ่ะเดี๋ยวครูขอ แคปตรงนี้ก่อนนะดังนั้น r ครูเขียนขอเขียนไปสั้นๆนะลูกนะ y เท่ากับ x บวกหนึ่งใช่ไหมดังนั้นถ้าเราจะมาหาสมการเส้นตรงเราจะหาได้ยังไงคะเราก็ต้องแทนเป็นจุดใช่ไหมแทนเป็นจุดเอาสักประมาณสักสามจุดก็พอนะคะอ่าให้ x ของเราเนี่ยมีค่าเป็นอะไรบ้างที่เป็นจำนวนจริงมีทั้งเป็นอะไรคะลบ ใช่ไหมลบแล้วก็ศูนย์แล้วก็บวกใช่ไหมคะนั้น x ของครูนะคะก็จะให้เป็นค่าของลบสองนะคะลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สองเอาห้าตัวนะคะนั้น y ของครูมีค่าเป็นอะไรเธอก็แทนค่าลงไป x เป็นลบสองบวกหนึ่งเป็นอะไรคะลบสองบวกหนึ่งเป็นลบหนึ่งลบหนึ่งบวกหนึ่งกลายเป็นศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกหนึ่งได้สามนะคะอ่ะเวลาไปเขียนกราฟ เขียนยังไงก็เขียนกราฟธรรมดานี่แหละ อ่านะคะอ่ะดังนั้นตรงนี้เนาะอันนี้คือ x อันนี้คือ y อันนี้คือศูนย์อันนี้คือหนึ่งอันนี้คือสอง นะคะลบหนึ่งลบสองนะคะ ต่อไป เอ่อ ค่าของ y มีค่าเป็นอะไรบ้าง ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เออ น่าจะไม่ได้ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวนึงนะ ครูขอเขียนขึ้นไปหน่อย นะคะ สาม ไม่พอ มอง มองเห็นอยู่เนาะ นะคะ นั้นจุดลงไปเลยค่ะ จุด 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 x เป็นลบสอง ตามนี้เลยนะ x เป็นลบสอง y เป็นลบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมันจะแทงกันตรงนี้พอดี x เป็นลบสอง y เป็นลบหนึ่ง x เป็นลบหนึ่ง y เป็นศูนย์ x เป็นหนึ่ง x เป็นศูนย์ y เป็นหนึ่ง x เป็นหนึ่ง y เป็นสอง x เป็นสอง y เป็นสามนะคะอ่ะถ้าเราจะเขียนจุดอย่างนี้แน่นอนค่ะ ให้เราลากเส้นด้วยนะคะ ก็ลากเส้นไปเลย ตามจุดประไปเลยค่ะ ฟึบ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 เป็นสมการเส้นตรงแบบนี้นะคะ อ่ะ อันนี้คือตัวแรก เขียนด้วยว่าตัวนี้มันคือ r นะคะ ตัวนี้มันคือ r นะคะ ตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาหา เราจะมาหา r inverse กันนะคะ อ่ะ ดูขอสไลด์กลับไปดูก่อน r inverse ของเราคืออะไรคะ y เท่ากับ x ลบหนึ่งใช่ไหมอ่ะ ครูขอเขียนตรงนี้แล้วกัน y เท่ากับ x ลบหนึ่ง อันนี้คือ r inverse นะคะ ก็แทนค่าลงไปเหมือนเดิมนะคะ x เป็นอะไรบ้าง ลบสอง ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ ก็แทนค่าลงไป ถ้า x เป็นลบสอง y เป็นอะไรคะ ลบสาม ถ้า x เป็นลบหนึ่ง y เป็นลบสอง ถ้า x เป็นศูนย์ y เป็นลบหนึ่ง ถ้า x เป็นหนึ่ง y เป็นศูนย์ ถ้า x เป็นสอง y เป็นหนึ่งนะคะ ก็แทนค่าลงไปแบบนี้ แล้วเราก็จุดเหมือนเดิมค่ะ ก็จุดหาค่า x เป็นลบสอง คือตรงนี้ ใช่ไหม y เป็นลบสาม อ่า ลบสามตรงนี้เนาะ โทษที ไม่จุดลงมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ต่อไป x เป็นลบหนึ่ง y เป็นลบสอง ก็คือตรงนี้ x เป็นศูนย์ y เป็นลบหนึ่ง x เป็นหนึ่ง y เป็นศูนย์ x เป็นสอง y เป็นหนึ่งนะคะ ก็ตามที่อันนี้เลยนะคะ ตามตามสูตร แล้วก็ลากเส้นตรงไปค่ะ ฟึดนี่ไง นี่อันนี้คือ r inverse นะคะ เสร็จแล้วค่ะ นะคะ จะเห็นว่า r กับ r inverse เนี่ย มันจะขนานกันจริงๆ มันไม่ขนานกันหรอกนะนักเรียน ถ้ากราฟตัวนี้มัน ถ้ากราฟ r inverse มันอยู่ข้างบน ถ้ากราฟ r อยู่ข้างบน กราฟ r inverse จะอยู่ข้างล่างนะคะนักเรียนใช้วิธีการพับสมุดตัวเอง ที่การพับพับตรงไหน อ่ะ เราแกนสมมาตรของเรา อ่ะ แกนสมมาตรของเรา อ่ะ อยู่ตรงนี้นะลูก แกนสมมาตรของเราตรงนี้ ก็ตามรอยเส้นปะตัวนี้ ถ้าเราพับตามรอยเส้นปะ ถ้าเราได้ r มาแล้วเนี่ยเราพับไปปุ๊บ อีกขีดอีกเส้นหนึ่งมันจะกลายเป็น r inverse ทันทีนะคะ เพราะมันการบอกว่ามันเป็นมันเป็นการสมมาตรกันอยู่แล้วนะคะ อ่า นะ ซึ่งมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ อ่า อ่า นั้นมันเสร็จแล้วนะ ทีนี้ครูจะให้การบ้านเราไปนะคะ ให้การบ้านเราไปทำเลยนะคะ ให้การบ้านให้ให้หาเหมือนเดิมนะคะ ให้หาให้ r มาให้หา r inverse ให้หาโดเมนกับ range ของ r นะคะ โดเมนและ range ของ r inverse แล้วก็ให้วาดกราฟนะคะ ก็ซึ่งกราฟก็จะคล้ายๆกันนะคะ ที่ครูสอนไปนี่แหละนะคะงั้น y เท่ากับอะไรลูก เอา x เมื่อกี้บวกหนึ่งเอาเป็นบวกสองแล้วกันนะคะ โอเคนะ อันนี้ก็คือการบ้านนะคะ ก็ลองไปทำดูแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ